ก็มีร้านค้าเสียหายนะครับแต่ว่าที่
ก็โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมบาร์เมอร์เนี่ยซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกม
ดีนะอยู่ที่ จากนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปดูในพื้นที่
Siren Head 3D กันอีกแล้วนะก็ซึ่ง
ตักเตือนอะไรกัน
คลิปวันนี้นะฮะก็คือผมจะมาลองทดลองดูว่า ถ้าเรายิง Siren Head สองครั้งตอนที่มันหนีไปหนึ่งครั้งนะ
เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัด
แบบเรายิงมันไปหนึ่งครั้งมันก็จะหนีใช่ไหมแล้วถ้าเรายิงมันซ้ำอีกหนึ่งทีมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมสงสัยไหม
มาในโลกโซเชียล
งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่างั้นเดี๋ยวตัดไปตอนได้ปืนเลยแล้วกัน
ก็มีการบันดาลโทสะแบบนี้
ได้ปืนมาแล้วนะท่านผู้ชม
คือเพจเนี่ยเขาเพจของเชียงรายนะฮะ
Siren Head อยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลงไป
ถ่ายนะครับ บอกว่าถ่ายได้จากหน้าโรงพยาบาล
แล้วกันนะท่านผู้ชม
และมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยโอ้โหรปภของโรงพยาบาลทำไมต้องไปรุมญาติคนไข้คือตอนแรกเขายังไม่ได้ระบุออกมานะว่าผู้ชายคนที่รุมเนี่ยเมานะฮะบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปรุมญาติคนไข้ลากตัวญาติคนไข้เนี่ยออกมาจากห้องฉุกเฉินไม่พอและเอาเขาเนี่ยมาโดนต่อยอยู่หน้าโรงพยาบาลทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยกลายเป็นคลิปกลายเป็นโพสต์และก็คอมเมนต์มากมายที่วิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะ
โอเค เฮ้ยยุ งกัดมือ แปลงโอ เค สนใจยุงก่อนตอนนี้ หนึ่งสองสาม สอง หนึ่ง
ค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามข้อมูลแล้วก็ต้องถามแบบรอบด้านด้วยเพราะว่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่โรง
ครับ
สอง
พยาบาลนะคะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าจริงๆแล้วญาติ
สามโอเคก็วิ่งหนีแบบนี้นะท่านผู้ชม
เมานะคะ 400 คน แล้วญาติเขาเนี่ยอยู่ในห้องฉุกเฉิน
โอเค
ไร้สาระถูกต้องเลยพี่ นี่แหละ มันไร้
จัดไปอีกหนึ่งดอก
ไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการโต้เถียงระหว่างผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวเป็นข้าราชการของกระทรวงกระทรวงหนึ่งนะครับและกำลังที่จะเถียงกับเจ้าหน้าที่และปลัดอำเภอครับสาเหตุที่มีการโต้เถียงกันครั้งนี้เนื่องจากช่วง2 ทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะปลัดอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนำคณะไปตรวจสถานประกอบการหน้าสภ.บางใหญ่ระหว่างที่กำลังคุยกับเจ้าของ
ว้าย
เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งก็เลยเข้าไปพูดเพื่อจะพูดคุยทำความเข้าใจนะเนี่ยญาติทางเพื่อนเนี่ยก็มาช่วยกันเมื่อกี้มีคนเนี่ยโอ้โหนี่เอามือไปปะเลยบอกว่าหยุดหยุดนะหยุดหยุดอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่นะฮะก็เชิญตัวผู้ชายคนนี้ไปที่สภ.
อยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม
บางใหญ่ฝั่งตรงข้ามเลยพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าพนักงานดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งเจ้าตัวให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอต่อสู้ในชั้นศาลเลยนะก่อนใช้เงินสด
ผมมาต้องอ้อม ผมว่าผมต้องอ้อมอะ เหมือนว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นเกาะนะท่านผู้ชม แต่ว่าเราขี่รถหนียังไง อะไร
20,000 บาทประกันตัวกลับบ้านไปครับ
นี่ผมสงสัยโอเค
ส่วนเรื่องการเป็นข้าราชการตรวจสอบแล้วท่านเป็นข้าราชการจริงสังกัดกระทรวงแห่งหนึ่งนะครับ
ทางนี้ผมวิ่งอ้อมมานะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่กด
เรื่องนี้ถ้าทางฝั่งของ
คือผมวิ่งอ้อมมานะ
พี่ข้าราชการนี้ต้องการจะชี้แจงอะไรอย่างไรนะก็ชี้แจงมาได้ทางไทยรัฐของเราเช่นเดียวกันนะครับ
คือผมอะ ยิงไม่โดนนะท่านผู้ชม
แหมมันก็เป็นเรื่องของความเมาด้วยส่วนหนึ่งนะ
ผมต้องวิ่งตรงไปงั้นเหรอ
ครับ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคือคุณลุงคนนึงเนี่ยลงไปซื้อเบียร์แล้วเห็นว่ามีวง
วิ่งฝ่าไปเลยปะ กลัวอะไรหรอ
เขาตั้งกินตั้งกินเบียร์กันอยู่เป็นวงเล่านะคะก็มีการพูดจาไม่เข้าหูกัน
ไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วกลับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายมีอาวุธคือขวดเบียร์เอามาฟาดใส่กันลุงเนี่ยนะโดนฟาดน่วมแล้วก็เลือดท่วมเลยเหมือนกันนะคะ
มันอยู่ฝั่งซ้าย
ประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาติดตาม
ใช่
เพราะว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่โอ้โห
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
น่ากลัว
เมา แล้วก็ทุบกันเลย
เนี่ยมันมาแล้วอยู่ข้างๆ
แต่ว่าเรื่องนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของที่อุดรธานีค่ะคุณตาเนี่ยเขาเห็นสาวรุ่นลูก
เย้ ก็โอเคนะครับก็สำหรับใครที่
บอกว่าให้ส่งที่บ้านหน่อย ทีนี้พอมี
สงสัยนะก็
สาวรุ่นลูกมาบอกคุณตาแบบนี้ตาก็บอกดีค่ะ
แก้การสงสัยแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม
พาไปส่ง